กราบสวัสดีทุกท่านพบกับผมพาโบจิโกบอลจะโบหรือจะโก้มาชมกันเลยนะครับก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ประจำวันผมอยากจะฝากทางเราเนี่ยมีกลุ่ม วี ไอ พี ที่มีทีเด็ดบอลเต็งระดับความมั่นใจ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับที่จะมีแจกแค่ในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นแล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับผลวิเคราะห์บอลประจำวันศุกร์ที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้เราจะมาในรูปแบบบอลเต็งที่อยู่ในศึกกัสโซเซเรียอาอิตาลีนะครับก็เป็นทางด้านเอเอสโรม่าพบ เอซีมิลานนะครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าของวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่าง เอเอสโรม่านะครับผลงานนัดที่ผ่านมาก็ทำได้ดีพอสมควรชนะสองแพ้สองและเสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็พ่ายแพ้กับเบโลนาด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนะครับแต่ถ้าเอเอสโรม่าได้เล่นในบ้านตัวเองก็ต้องบอกว่าสถิติห้านัดของเขาที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าทำได้ดีเลยนะฮะก็ชนะสองเสมอสองและแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับซาแลนิตานาด้วยสกอร์สองต่อสองครับแล้วก็เป็นสกอร์สูงซะส่วนใหญ่นะฮะอยู่ที่ สองสอง สองหนึ่ง และ สองสอง นะครับสกอร์ต่ำสองนัดนะก็คือ หนึ่งศูนย์ และ ศูนย์สอง นะครับ ส่วนด้านทีมเยือนอย่าง เอซีมิลานนะครับทีมยักษ์ใหญ่อีกทีมหนึ่งก็ว่าได้นะฮะก็สกอร์ของเขาห้านัดที่ผ่านมาก็ทำได้ดีเลยชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็ชนะโตริโน่ด้วยสกอร์สี่ต่อหนึ่งที่บ้านตัวเองมาด้วยนะฮะแต่วันนี้นะครับเขาก็ต้องไปเยือนนะสถิติการไปเยือนของ เอซีมิลานนะครับห้านัดที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับชนะสองแพ้สองและเสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็ชนะโบโลญญาด้วยสกอร์สองต่อศูนย์นะครับแล้วก็เป็นสกอร์ต่ำนะครับสกอร์ต่ำหมดเลยนะห้านัดนะครับก็อยู่ที่ สองศูนย์ หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ และ สองศูนย์ นะครับสถิติห้านัดที่เคยพบกันของทั้งสองทีมนะครับก็เป็นด้าน เอซีมิลานนะที่ชนะไปได้สามนัดติดนะฮะและเสมอกันสองนัดนะครับนัดล่าสุดก็จะเสมอกันด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งครับกับ เอ เอส โรม่านะฮะวันนี้นะครับผมก็ชอบทางทีมเยือนอย่าง เอซี มิลานนะผมคิดว่า เอซี มิลานมีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวเล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะครับวันนี้เปิดให้ เอซี มิลานต่อครึ่งลูกวันนี้คิดว่า เอซี มิลานนะครับจะยิงด้วยสกอร์ที่คาดได้สกอร์ที่คาดนะครับ เอซี มิลานชนะ สองศูนย์ แน่นอนเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับบทวิเคราะห์บอลเต็งวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้จิกโกบอลนะครับวันนี้จิกโกบอลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ